ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ มาดูกระเพราหลังบ้านครับ กระเพราหลังบ้านก็เผลอแป๊บเดียวครับ ออกดอกซะแล้วครับ วันนี้เรามีเทคนิคง่ายๆนะครับที่จะดูแลกระเพราของเรานะครับ ให้อยู่กับเรานานๆให้เขาแตกกิ่งก้านสาขานะครับ แล้วก็ไม่ให้เขาแก่นะครับ โดยการที่เรานะครับ จะเด็ดนะครับเด็ดยอดครับ เด็ดยอดที่เขาออกดอกนะครับ เราก็จะแต่ง กิ่งให้เขานะครับ เขาจะไม่ได้แก่เร็วนะครับเมื่อเขาออกดอกแล้วเขาจะเขาจะแก่นะครับต้นเขาจะโทรม เราต้อง มาคอยดูแลนะครับคอยดูแล เด็ดดอก ออกให้เขานะครับเพราะว่าเขาก็จะได้ ทอดยอดใหม่ออกมาแล้วก็แตกกิ่งสาขานะครับ กระเพราของกระเพราก็จะอยู่กับเรานานๆนะครับ เขาจะไม่แก่แล้วก็จะไม่โทรมเร็วนะครับ เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากนะครับ สำหรับที่ ท่านผู้ชมที่มีกระเพรา แต่เราต้องการดูแลเขา ให้เขาอยู่กับเรานานๆ ทำแบบนี้เลยนะครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับเขายิ่งแตกออกยิ่งเป็นพุ่มนะครับ การดูแลรักษาก็ไม่ยากครับ กะเพรา หลังจากที่เราตัดยอดไปแล้วนะครับเราก็จะ มาพรวนดินให้เขานะครับ ต้นเขา มีรัศมีกว้างเท่าไหร่รากเขาก็ จะแผ่ไป ขนาดที่ชายร่มเขานะครับ ก็จะใส่นี่ครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยหมักแต่นี่เป็น ปุ๋ย ขี้หมูนะครับ ผมเหลือไว้ นิดนึงนะครับ ก็จะโรยให้เขาไปเลยครับ แต่ถ้าที่ดีแล้วก็ต้อง ใส่เป็นปุ๋ยหมักก่อนนะครับ จะดีครับ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้หมูเนี่ย การดูแลรักษาให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ผมก็จะให้ ปุ๋ยอยู่แบบนี้เป็นประจำนะครับ ที่ให้เขาอยู่ ทุกอาทิตย์เลยนะครับ ก็คือ ก็จะมีนี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ น้ำสาวข้าว นะครับ น้ำสาวข้าว แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ปุ๋ยน้ำหมักมูลสัตว์และปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวขี้ไก่ขี้ขี้หมูของผมนะครับ แต่การหมักนะครับต้องให้ ได้หนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับนะครับ นำมาใช้ได้เลยนะครับ ให้ กะปริมาณ ไม่เยอะมากนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะให้แบบ ให้ทีละน้อยๆก่อนก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมให้แบบเข้มข้นเลยนะครับ น้ำก็เตรียมมา แล้วก็ใส่ เทไปเลยครับ ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ไปหนึ่งแก้ว น้ำซาวข้าวครับ กวนให้เข้ากัน ผมจะใช้รสราดสูตรนี้อยู่ประจำนะครับ แล้วก็จะมีฮอร์โมนที่มา เพิ่มเติมแล้วก็สลับใช้นะครับ อยู่ประจำเหมือนกันนะครับ เราไปลดราดด้วยครับ จะราด ลดราดไปเลยนะครับ การดูแลรักษาง่ายๆครับ เราทำอย่างนี้ทุกอาทิตย์ผักเราก็จะ ออกผลิใบมาสวยงาม เราก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะครับ กระเพราครับผม ครับ คลิปนี้ก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ